สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องวันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับพระที่ ได้ชื่อว่า มีเสน่ห์ที่สุดนะครับ ในบรรดาวงการพระเครื่องนะครับเนาะครับ ซึ่งก็คือพระขุนแผนนั่นเองนะครับ พระที่ทำให้เกิดเสน่ห์แล้วก็ทำให้เกิดความเมตตานะครับ สาวรักสาวหลง หนุ่มรักหนุ่มหลงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระขุนแผนนั่นเองนะครับเนาะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ลักษณะของพระขุนแผนเนี่ยก็จะมีลักษณะ พระ ที่นั่งอยู่ใน ซุ้มเรือนแก้วแบบนี้นะครับเนาะครับ แล้วก็จะมีดอกบัวบางที่ก็จะมี กุมารอยู่ข้างหน้าบ้างนะครับ แต่ว่าที่ผมเอามาให้ดูวันนี้เนี่ยจะเป็นพระขุนแผนที่ ส่วนก็จะเป็นสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สร้างใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 เกจิรวมกันนะครับ แล้วก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ บางองค์ก็ยังไม่ได้แกะซีลเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มากสุดก็จะเป็นของ หลวงปู่ศิลป์นะครับ หลวงพ่อศิลป์นะครับ หลวงพ่อศิลป์พัทธาจาโรนะครับ ที่วัดระหารใหญ่จังหวัดระยองนะครับ บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับเนาะ ก็ มีอีก 2-3 องค์นะครับที่เป็น ของที่อื่นนะครับเนาะ ก็ลองดูไล่เรียงกันไปนะครับ บางองค์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้แกะซีลนะครับเนาะ แล้วก็ ยังไม่ได้แกะดูด้วยนะครับ อันนี้ จะเป็น ขุนแผนชินบัญชรนะครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อศิลป์เหมือนกันนะครับ อันนี้ปี 2560 นะครับ ปี 2560 เนื้อก็จะเป็น น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับขออนุญาตแกะดู ข้างในนะครับ ขุนแผนชินบัญชรนะครับ ด้านหลังก็จะมียันนะครับ มียันที่เป็นยันลักษณะเหมือนกับยันของหลวงปู่ทิม วัด ระหารไร่นะครับเนาะ เนื่องจากว่าหลวงพ่อศิลป์เนี่ยอยู่วัดระหารใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็ ซึ่งวัดระหารใหญ่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับวัดระหารไร่ของหลวงปู่ทิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยตามประวัติแล้วเนี่ยหลวงพ่อศิลป์ก็ได้เคยไปศึกษาวิชา กับหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ ที่วัดระหารใหญ่ ดังนั้นเรื่องของการสร้างพระขุนแผนเนี่ยครับก็เลย มี น่าจะได้รับการ อบรมได้รับถ่ายทอดมาด้วยนะครับเนาะอันนี้ ตามประวัติแล้วนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ ท่านได้เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อสาครด้วยนะครับ หลวงพ่อสาครวัด หนองกลับ จังหวัดระยองด้วยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสาครนี่ก็จะมี ผงพราย เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผง ผงพรายจินดามณี หรืออย่างไรนี่แหละครับผมครับเท่าที่ได้ทราบนะครับ ก็ไล่เรียงกันดูนะครับอันนี้ จะเป็น ขุนแผนพรายกุมาร อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อสินนะครับพระครู สุภัทธาจารุคุณนะครับจารคุณนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนพรายกุมารนะครับ ในปี2559นะครับ2559เปิดดูข้างหลังกันนะครับ บางองค์ผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่า ประวัติเป็นยังไงที่มาที่ไป นะครับ ได้มาก็นานแล้วก็ไม่ได้เก็บไม่ได้แกะดูนะครับก็ไม่ได้ เอาไป อ๋อโอเคด้านหลังนี่เป็น รูปเหมือนของ หลวงพ่อสินด้วยนะครับ มีฝัง น่าจะเป็นฝัง พลอยนะครับอยู่ตรง สังฆาติด้วยนะครับ ครับ อันนี้เนื้อก็สวยดีพอสมควรนะครับเนาะ เก็บก่อนนะครับ มาดูองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นของ หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับพ่อคูณเป็นขุนแผนพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะเขียนว่าผสมสุดยอดมวลสารผงพรายกุมาร ของหลวงปู่ทิมนะครับโอ้อันนี้ ใช้ได้เลยนะครับผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับแล้วก็เขียนว่าเมตตามหานิยม ก็ถ้าพูดถึง ขุนแผนเนี่ยอันดับหนึ่งน่าจะเป็นขุนแผนของหลวงปู่ทิมแล้วนะครับเนาะเพราะว่าผสม แล้วก็มีขุนแผนก็เรียกขุนแผนพรายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผน ทาทองนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลัง ก็จะฝัง ตะกรุดด้วยนะครับ เขียนว่าพิเศษวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อายุ 91 ปี 2557 นะครับก็ยัง ทันหลวงพ่อคูณอยู่นะครับปี 57 นะครับ ก็ลักษณะก็สวยงามอยู่นะครับขุนแผนทาทองนะครับเนาะ อันนี้จะมี2องค์นะครับที่เป็นของหลวงพ่อคูณ นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ถัดมา อันนี้เนาะอันนี้เป็นขุนแผนชินบัญชรนะครับ ของหลวงพ่อสินเหมือนกันนี้ปี 2560 นะครับ ปี 2560 เนื้อ องค์นี้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี ด้านหลังนะครับขอดูก่อนนะครับ มาแกะดูด้านหลังกันนะครับ โอเคก็จะเหมือน ยันก็จะเหมือนกันนะครับกับของหลวงพ่อคูณเดี๋ยววันหลังเรามา แกะ ยันกันนะครับนะว่าเขียน ยันว่าอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ อาจจะเวลาไม่พอนะครับเนาะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับมาไล่ดู ทีละองค์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น ชินบัญชรนะครับนะหลวงพ่อสิน ปี 2560 นะครับ ส่วนอันนี้เป็น องค์นี้เป็นขุนแผนบ้านค่ายนะครับขุนแผนบ้านค่าย พรายจินดามณีนะครับ ขุนแผนบ้านค่ายพรายจินดามณีเข้าใจว่าน่า จะมีความ น่าจะมีผงพรายจินดามณีผสมอยู่ด้วยนะครับ ผงพรายจินดามณีเนี่ยก็จะ ชื่อเนี่ยก็จะ ไปตรงกับ มนจินดามณีนะครับของ นางพันธุรัตน์นะครับเนาะที่ให้ไว้กับ พระสังนะครับสังทองนะครับเนาะ มนจินดามณีนี่ก็เป็นมนที่พระสังเอาไว้ เรียกเนื้อเรียกปลาใช่ไหมครับตามประวัติตามตำนานแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเป็นมนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสีขาวแล้วก็ ฝังพลอยนะครับแล้วก็จะมีพลอยสีชมพูสีแดงอยู่ด้านหลังนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่า หลวงพ่อสินพัทธาจาโรนะครับ ยันจะค่อนข้างเหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยววันหลังเรามา ถอดยันกันนะครับเนาะ การถอดยันก็เป็นการ ดูความหมายของยันนะครับหัวใจของคาถาต่างๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าครูบาอาจารย์ใส่คาถาอะไรไว้นะครับ เราก็จะได้นำไปท่องบนแล้วก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ องค์นี้ก็จะมีเลขโค้ดกำกับด้วยนะครับเนาะ12201นะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็น สีกล่องสีฟ้านะครับแต่ว่าจะเป็นพิธีเดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเป็นขุนแผน บ้านค่ายพรายจินดามณีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อสีเหลืองนะครับเนาะองค์เมื่อกี้สีกล่องนี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ อันนี้เนื้อสีเหลืองเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนะครับ ผมก็ชอบสะสมพระขุนแผน ด้วยเหมือนกันนะครับก็ด้วยความเชื่อว่า น่าจะ นำพาให้เกิดความเมตตามหานิยม อะไรประมาณนี้ครับวันนี้องค์นี้ไม่ได้ฝัง ฝัง ฝังทับทิมด้วยนะครับฝังพลอยด้วยนะครับแล้วก็ฝังตะกรุดด้วยนะครับ เนื้อสีเหลืองนะครับ ทาทองนะครับ ก็มีโค้ดเหมือนกันเนาะ มีโค้ด33 3326 หรือ3336น่าจะ3326นะครับเนาะ โอเค ถัดมาครับเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับใส่ไว้ก่อน อันนี้เป็นขุนแผนชินบัญชรรุ่น บุญมหาเศรษฐีอ๋อนี่เป็นของหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมปราจีนบุรีนะครับเนาะ โอเคลักษณะก็ยันน่าจะยันเดียวกันหมดเลยนะครับดูท่าทางแล้วนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับวัดบ้านแก่ง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเนาะ อันนี้ก็ปี น่าจะ61นะครับปี61ส่วนองค์นี้นะครับเดี๋ยว ค่อยมาแกะซีลกันนะครับนะ ส่วนองค์นี้เป็นขุนแผนปฐวีนาคราช นาคบาทรุ่นรวยทรัพย์ ของหลวงปู่คำบุคุตตจิตโตนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่เป็นของอนิสาอีสานนะครับนะหลวงปู่คำบุครับ ขออนุญาตแกะ องค์นี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดพิเศษน่าจะมี เกศาหลวงปู่ ฝังอยู่ด้วยนะครับที่ ด้านหลังนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนะครับตรงด้านข้างก็จะมี ตะกรุดนะครับ น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับเนาะ ด้านหลัง มาดูกันนะครับเนาะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีความล่ำ ดูล่ำดูสวยนะครับเนาะ เนี่ยครับเนาะนะครับก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้นะก็จะเป็น ตะกรุดนะครับ แล้วก็ติดด้วยเกศาของหลวงปู่คำบุนะครับหลวงปู่คำบุคุตตจิตโตนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอย่างที่บอกก็คือเป็น ขุนแผน นาคบาทนะครับตรงนี้เขียนว่านาคบาทรุ่นรวยทรัพย์นี่ก็จะเป็นนาคบาทนะครับรอบล้อมด้วยนาค ก็คือขดวงกันแล้วก็ อมกันนะครับอยู่เป็นวงกลมเขาเรียกว่านาคบาทนะครับเนาะ แล้วก็มียัน ภาษาขอม อยู่ตรงกลางด้วยนะครับเนาะ อันนี้ดู ความพิเศษขององค์นี้ก็อย่างที่บอกว่ามีเกศาของหลวงปู่คำบุอยู่ด้วยนะครับ ครับ อันนี้สวยงามอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับแล้วก็อีกที่เหลือก็จะเป็น ของ หลวงพ่อสินเหมือนกันนะครับขุนแผนมนจินดามณีนะครับ ยังไม่ได้แกะซีนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ทุกท่านดูนะลองแกะพิมพ์ใหญ่ก่อนดีกว่านะครับเนาะ แกะพิมพ์ใหญ่ก่อนดีกว่าว่า จะได้ เลขอะไรนะครับ โอเคสักครู่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับได้ตั้งแต่ได้มายังไม่ได้แกะเรามาลุ้นเลข ลุ้นเนื้อนะครับ ขุนแผนมนจินดามณีเนื้อผงพรายกุมารเข้าใจว่าก็น่าจะได้สืบทอดมาจาก หลวงปู่ทิม วัด ละหารไร่นะครับเนาะอยากแกะคือโอ้ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ต้องใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้แกะซีนเลยครับเนาะ โอเคครับ เนื้อก็สวยนะครับเข้มขลังด้านหลังดู สีแบบขลังๆนะครับเนาะเข้มๆผสมพลอยนะครับ โอ้มนจินดามณีด้วยนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ เป็นแผ่นมนจินดามณีได้กลิ่นหอมด้วยครับพอแกะออกมาแล้วก็กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ หอมมากเลยครับ โอเคอีกองค์หนึ่งนะครับมาแกะ ฉีกเลยนะครับ แกะเลยนะครับปึ๊บ นี่เป็นพิมพ์เล็ก ครับ พิมพ์เล็กขุนแผนมนจินดามณีเนื้อผงพรายกุมารเหมือนกันนะครับเนาะ หลวงพ่อสิน ยัดแกะแป๊บนึงนะครับ นี่เป็นพิมพ์เล็กครับ โอ้ก็จะมีกุมารนอนอยู่ ด้วยนะครับ น่าจะเป็นกุมารดูดรกด้วยนะครับนะดูท่าทางแล้วครับ องค์นี้พิมพ์เล็กนะครับเนาะ อนุญาตแกะให้ดูข้างหลังสักหน่อย นะครับ วันนี้มาพร้อมกับขุนแผน เยอะเลยนะครับ <laughs> ขุนแผนทั้งหมดเลยนะครับแต่ที่ อยากได้ที่สุดก็แน่นอนครับเป็นที่ปรารถนาของทุกคนก็ขุนแผนพรายกุมารของ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับอันนี้ โอ้โหถ้าใครได้ก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับของดี ที่สุดน่าจะอันดับหนึ่งเลยนะครับเนาะของเมืองไทยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเนาะ หลวงพ่อสินพัทธจาโรก็ฝังพลอยเหมือนกันนะครับแต่องค์ขนาดเล็ก ก็องค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเอาไป เลี่ยมนะครับขึ้นคอ บูชาอาราธนาติดตัวไปนะครับก็ น่าจะมี เขาเรียกอะไรอะ เสน่ห์นะครับ <laughs> ครับผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ใส่ผงพรายกุมารผงพรายจินดามณี แล้วก็ปลุกเสกอย่างดีมาหมดแล้วนะครับเนาะครับ ก็น่าจะ ได้รับผลดีแล้วก็เดี๋ยววันหลังเราจะมา แกะ ถอดคาถากันนะครับเนาะว่า คาถา ด้านหลังที่อยู่ เลขยันต์ที่อยู่ด้านหลังตรงอย่างนี้เนี่ยครับ มีอะไรบ้างนะครับเนาะมีคาถาอะไรบ้างนะครับ หลังนั้นมีโอกาสเดี๋ยวมา ถอดเลขยันต์กันนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจากลาทุกท่านไปด้วยบรรดาขุนแผนทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบนะครับก็ ถ้าข้อมูลผมที่ผมพูดไปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะให้อภัยนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะได้ มีกำลังใจดีในการนำข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านอีกในอนาคตถัดไปนะครับก็วันนี้ก็ขออาราธนา บุญบารมีของครูบาอาจารย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อสิน วัดละหารใหญ่หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธนะครับเนาะหลวงปู่คำบุนะครับ อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนหลวงปู่บุญมาด้วยนะครับให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็มีเสน่ห์มีเมตตาไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบคนเมตตา ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ